สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Herbalife
กับดิฉันข้าวปูนแถวสยามข้างนิติเวชค่ะ
และดิฉันใบตองแถวสยามข้างข้างนิติเวชค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ประสบปัญหากลิ่นเท้านะคะ
เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะสารส้มค่ะ
นำมาบดนะคะ พอบดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ
ดินสอพอง
ดินสอพองค่ะ
ก็บดเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้แบบไหนคะ
แบบนี้ค่ะ
แล้วก็ขมิ้นค่ะ
ต่อไปนะคะขมิ้นค่ะ
บดแล้วก็จะได้แบบ
นำไป นี่ และนี้นะคะตะไคร้ค่ะนำไปอบแห้งค่ะ และนำมาสับนะคะ ให้ละเอียด ก็จะได้แบบนี้ สุดท้ายนะคะงาขาวค่ะนำไปคั่วนะคะ
คั่วเสร็จก็จะได้แบบ
ก็จะได้แบบนี้
ต่อไปนะคะวิธีการทำนะคะก็คือนำ
ก็ไม่ยากเลย แค่เอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาใส่รวมกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสัดส่วนเนี่ยก็แล้วแต่จะตามชอบเลยว่าต้องการที่จะเน้นไปในส่วนไหนนะคะ ในส่วนของงาขาวเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องบำรุงผิวนะคะ
ผิวหนังนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ
ใส่ไปเลยตามชอบวันนี้ก็อยากบำรุงผิวนะคะ ในส่วนของดินสอพองนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องแก้ผดผื่นคัน และก็แถมยังช่วยห้ามเหงื่อได้ด้วยนะคะ เป็นยาบำรุงแผนโบราณเลยค่ะ
ก็ผสมลงไปเลยนะคะ
ต่อไปสารส้มนะคะ เป็นเรื่องในที่ช่วยในการดับกลิ่น แถมยังช่วยในเรื่องส้นเท้าแตกนะคะ สามารถช่วยสมานได้ด้วยนะคะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ต่อไปเป็น
ขมิ้นนะคะ ขมิ้นสามารถช่วยในเรื่องฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวนวลเนียนนะคะ ในสมัยก่อนผู้หญิงสมัยก่อนนางเนียนกัน ต่อไปนะคะเป็นตะไคร้หอมนะคะ มีสารนะคะ ช่วยให้ผ่อนคลายค่ะ แล้วก็ดับกลิ่นได้ด้วย พอเสร็จแล้วก็คน ได้แล้วนะคะ
ลงไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้กันนะคะ
แบบง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่นำน้ำสะอาดนะคะ มาผสมลงไปให้เป็นเนื้อครีมนะคะ ตามใจช เลยคนให้เป็นเนื้อครีมให้เข้ากันนะคะ
Just your friend.
สีสวยมาก
สีสวยมากเลยค่ะ
Better things on my mind. You know it could happen if you only
เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำไปพอกที่เท้าประมาณ
สามารถนำไปใช้
10 นาที
หรือจะขัดก็ได้นะคะ ใช้ตามสะดวกเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถนำวิธีนี้นะคะ ไปใช้เพื่อแก้ปัญหากลิ่นเท้าของเพื่อนๆได้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถถามตอบที่กระดานถามตอบหน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดตามใน
Facebook ของพวกเราได้นะคะ
Facebook ของพวกเราสองคนได้นะคะ ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
You say you'll be mine
ถาม มา
if you only say you love me, baby. Things would really work out fine.